ลูกสาวก็เป็นเรื่องของคุณสมบัตินะครับที่มีคลิปหลุดกับทางฮุนเซน ส่วนเรื่องทักษิณนั้นก็เกี่ยวข้องกับชั้น 14 สื่อนอกมองว่าเรื่องนี้นะครับตระกูลชินวัตรจะมีชะตากรรมกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายรอคำพิพากษาของศาลนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายประเด็นนะฮะโดยเฉพาะการจับตามองของสื่อต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องของตระกูลชินวัตร มาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก็ UN ก็โวยสหรัฐอเมริกานะครับโจมตีหลักนิติธรรมนะครับคว่ำบาตรเพิ่ม ศาลอาญาโลก สหรัฐสหประชาชาตินะครับเมื่อวันพฤหัสบดีเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกายุติปฏิบัติการแก้แค้นรอบแล้วรอบเล่า กับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC หลังวอชิงตันกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานผู้พิพากษานะครับของศาลแห่งนี้เพิ่มเติมหลังจากที่มีการออกหมายจับ เบนจามินเนทันยาฮูในกรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะครับที่อิสราเอลในขณะที่ รวบชาวยูเครนนะครับฐานต้องสงสัยบึ้มท่อก๊าซนอร์ดสตรีมนะครับเมื่อปี 2022 ชายชาวยูเครนถูกจับที่บังกะโลแห่งหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอิตาลีฐานต้องสงสัยนะครับ ประสานงานโจมตีท่อลำเลียงก๊าซธรรมชาตินอร์ดสตรีม 3 จุดในปี 2022 จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ในวันพฤหัสบดีถือเป็นความคืบหน้าครั้งสำคัญในเหตุการณ์ที่โหมกระพือความตึงเครียด ระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งยูเครนในขณะที่ โคลอมเบียนะครับโดน แฟกซ์ใหม่นะครับโจมตีต่อเนื่องยิงฮอ แบล็กฮอคตำรวจหล่นจากฟ้านะครับหลัง วางคาร์บอมส่วนศาลสูงบราซิลให้เวลากับเพื่อนทรัมป์โบโซนารู แค่ 48 ชั่วโมงหลังแผนหลบหนีเข้าอาร์เจนตินารู้ถึงหูตำรวจ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีของโคลัมเบียเมื่อวันพฤหัสบดีชี้นิ้วนะครับ เหตุโจมตีติดต่อกันระส่ำทั้งประเทศจากกลุ่มที่แยกตัวจากกบฏนะครับวางระเบิดคาร์บอมดังสนั่นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นยิงเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคของตำรวจร่วงจากท้องฟ้าทันที 2 เหตุการณ์ ทำให้มีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 18 คนรวมตำรวจ 12 นายได้รับบาดเจ็บอื้อนะครับด้านศาลสูงสุดของบราซิลสั่งอดีตประธานาธิบดียาอีโบโซนารูมีเวลา 48 ชั่วโมงในการยื่นคำอธิบาย คำอ้างจากตำรวจว่าเขาเตรียมหนีไปกบดานที่อาร์เจนตินาเพื่อทำการลี้ภัยทางการเมืองนะครับ เอากำไรทุกดอกสหรัฐอเมริกานะครับจะเข้าถือหุ้น 10% นะครับในชิปของ Intel ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้าถือหุ้น 10% ในบริษัท Intel ภายใต้ข้อตกลงผู้ผลิตชิป ที่กำลังประสบปัญหาซึ่งจะเปลี่ยนเงินช่วยเหลือรัฐบาลเป็นหุ้น ทุนนับเป็นการแทรกแซงครั้งใหญ่สุดของทำเนียบขาวต่อภาคธุรกิจของสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงทางอาหาร IPC นะครับของสหประชาชาติประกาศเป็นทางการเกิดสภาวะวิกฤต ในกาซาซิตี้นะครับเทียบชั้นซูดาน จากฝีมือของเทลอาวีฟนะครับแต่ IDF ลั่น ทั้งเมืองต้องพินาศหากฮามาสไม่ยอมวางอาวุธแล้วก็ปล่อยตัวประกัน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงอาหารประจำ IPC นะครับของสหประชาชาติ ประกาศอย่างเป็นทางการในเมืองกาซาซิตี้และพื้นที่โดยรอบเกิดวิกฤตอดอยากในหลายเขตรวมถึง ข่านยูนิสนะครับเทียบชั้นซูดานในแอฟริกาเป็นผลมาจากการกระทำของเทียวีฟด้านรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะครับแถลงยืนยันทั้งเมืองต้องพังพินาศ หากกลุ่มฮามาสไม่ตกลงวางอาวุธและปล่อยตัวประกันออกมาทั้งหมด นะครับในขณะที่ทรัมป์ก็ชักยั่วขู่ <coughs> ในขณะที่ทรัมป์ก็ชักยั่วฮะก็มีการขู่คว่ำบาตร นะครับในฝั่งของยูเครน ในขณะที่ทรัมป์ก็ชักยั่วขู่คว่ำบาตรรัสเซียนะครับอีกรอบหนึ่งหลังเซเลนสกี้นะครับจวกปูติน หาข้ออ้างโยกโยไม่จัดประชุมซัมมิตยุติสงคราม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกมาขู่อีกครั้งว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียนะครับหากไม่มีความคืบหน้าในการแสวงหาข้อตกลงสันติภาพ ในยูเครนภายใน 2 สัปดาห์แสดงถึงความไม่พอใจของมอสโกเพียง 1 สัปดาห์หลังจากที่ได้พบกับ วลาดาเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียที่รัฐ阿拉สกาอย่างเป็นทางการ ในขณะที่กษัตริย์ของ กัมพูชาจู่ๆก็เสด็จเยือนนะครับ ปักกิ่งตั้งฮุนเซนรักษาการนะครับเป็นประมุขชั่วคราว สำนักข่าว Flash News ของกัมพูชานะครับได้รายงานว่าพระบาทสมเด็จนะครับพระบรม นาถโดรมศรีหนุแห่งกัมพูชาและ สมเด็จพระบรมราชินีนโรดม มุนีนาถ ศรีหนุนะครับ เสด็จพระราชดำเนินออกจากกรุงพนมเปญมุ่งหน้าสู่ปักกิ่งประเทศจีนเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีในวันที่ 23 นะครับสิงหาคมปี 2568 ในระหว่างที่พระองค์นะครับไม่ได้ประทับอยู่ฮุนเซนประธานวุฒิสภาจะขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประมุขของรัฐเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้โดยปกติแล้วนะครับ พระบรมนาถโดรมศรีหนุและก็สมเด็จพระราชินีจะทรงรับการตรวจพระพลานามัยโดยแพทย์ชาวจีนปีละ2 ครั้ง และได้ถวายการต้อนรับจากอบอุ่นระดับสูงจากจีน อยู่เสมอนะครับในขณะที่ ย้ายข้างอย่างเป็นทางการแล้วสื่อเขมรแพร่ภาพนะครับกรณี ย้ายข้างแล้วก็เอาใหญ่สื่อเขมรแพร่บทความฟ้องสหรัฐอเมริกาอ้างไทยเป็นตัวขวางทรัมป์รับรางวัลโนเบล สื่อมวลชนกัมพูชาเผยแพร่บทความกล่าวหาไทยละเมิด กฎบัตรนานาชาตินะครับต่างๆนานาทั้งที่บรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นคนกลาง และได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาพร้อมระบุพฤติกรรมดังกล่าวเป็นตัวขัดขวางโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ต่อการคว้ารางวัลโนเบลสันติภาพนะครับในขณะที่ชาวเขมรเรียกร้องนะครับแบรนด์ดังเป็นกลาง กระแส แบนลามสู่บริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่ของไทย ท่ามกลางกระแสบอยคอตสินค้าที่ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆของกัมพูชา บริษัทต่างๆหลายแห่งที่ไม่ใช่ของไทยก็กำลังเจอไฟย้อนศรเช่นกัน คำกล่าวหายกเลิกสัญญากับคนดังนะครับที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ตามรายงานของ Cambodia News นะครับพร้อมอ้างผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจเรียกร้องบริษัทหลายแห่งแสดงจุดยืนเป็นกลาง แม้ผู้นำประเทศเตือนว่าการบอยคอตจากความเข้าใจผิดกลายเป็นหลุมพรางของศัตรูส่งผลทำให้เกิดการกระทบ กันระหว่างกัมพูชากับประเทศเหล่านั้นนะครับในขณะที่สื่อนอกก็รายงาน ทักษิณก็พ้นข้อกล่าวหาหมิ่นสำเร็จนะครับแต่ตระกูลชินยังคงแขวนอยู่บนเส้นด้าย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้รายงานว่าศาลอาญานะครับได้พิพากษาประวัติศาสตร์สั่งยกฟ้องอดีตนายกทักษิณชินวัตรคดีหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์โชซุน อินโบของเกาหลีใต้แต่ทว่าชะตากรรมของทักษิณและแพทองธารชินวัตรยังคงแขวนอยู่บนเส้นด้าย มีกำหนด ฟังคำพิพากษาสัปดาห์หน้าว่าจะถูกถอนหรือไม่ The Guardian ของอังกฤษนะครับรายงานว่าสื่อคดีดังกล่าวเกิดขึ้น หลังจากอดีตผู้นำไทยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ของเกาหลีใต้ นะครับเมื่อปี 2015 และถูกชี้ว่าพาดพิงหรือหมิ่นสถาบัน อย่างไรก็ตามอดีตนายกรัฐมนตรีชินวัตรทักษิณนะครับ ปฏิเสธความผิดใดๆยืนยันซ้ำถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ คดีถูกสั่งยกฟ้องทักษิณให้สัมภาษณ์กับนักข่าวและเดินยิ้มออกมาจากศาลนะครับสื่ออังกฤษชี้ว่าทักษิณสวมเนคไทสีเหลือง ที่เป็นสีเกี่ยวกับสถาบัน ซึ่งศาลอาญายืนยันว่าได้ยกฟ้องเนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์การกระทำความผิดได้ ทั้งนี้ไทยถือเป็นชาติหนึ่งนะครับที่มีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่รุนแรง นะครับ The Guardian รายงานนะครับเบื้องต้นว่า มีไม่ต่ำกว่า 281 คนถูกดำเนินคดีภายใต้กฎหมายนี้ สามารถตีความอย่างกว้างๆได้เป็นต้นว่าผู้ถูกประท้วงถูกดำเนินคดีนะครับจากสุนทรพจน์ทางการเมืองหรือสวมเสื้อผ้า เพื่อแสดงตัวตนว่าล้อเลียนสมาชิกของราชวงศ์ นะครับปิดท้ายที่สำคัญผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าข้อตกลงที่ทำขึ้นกับอดีต ทักษิณนายกทักษิณกลับมาสู่ประเทศมีโอกาสเป็นไปได้ในการจับมือกันกับฝ่ายตรงข้ามที่เป็นทหารเพื่อเขี่ยให้พรรค ปฏิรูปหัวก้าวหน้าก้าวไกลต้องออกไปได้ทำลายความน่าเชื่อถือของเขาและ อีกทั้งพรรคของทักษิณถูกมองว่าล้มเหลวที่จะทำตามสัญญาตามนโยบายเศรษฐกิจและที่สำคัญที่สุดความโกรธเคืองต่อผู้นำหญิงลูกสาวคนเล็กของทักษิณ เกี่ยวกับการจัดการวิกฤตความขัดแย้งพรมแดนไทยกัมพูชานำมาสู่ การลดลงมากขึ้นต่อผู้สนับสนุน The Guardian ยังชี้อีกว่ามีความเป็นไปได้ที่แพทองธารชินวัตรอาจจะโดนสั่งเพิกถอน จากตำแหน่งในสัปดาห์หน้าที่จะส่งผลต่อเสถียรภาพนะครับของรัฐบาลรอบใหม่ ในประเทศไทย ที่เชิงงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับก็ตอนนี้กษัตริย์ของกัมพูชาพร้อมพระราชินี นี่ครับก็ เสด็จพระดำเนิน ออกจากประเทศกัมพูชาแล้วก็ให้ ทางฮุนเซนเป็นผู้รักษาการ ในขณะที่เขมรเองตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ เรียกว่ายากลำบาก นะครับยากลำบากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งเรื่องของการเมืองมีรายงานเรื่องของการเตรียมที่จะก่อกบฏนะครับแล้วก็คว่ำตระกูลฮุนนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูง ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยสื่อนอกอย่าง The Guardian นักวิเคราะห์ต่างๆมองว่าสถานการณ์ของทักษิณชินวัตรถึงแม้ว่าจะรอดเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา 112 นะครับซึ่งปรากฏว่ามีมากกว่า 281 คนที่ต้องคดีในกรณีดังกล่าว หลังจากดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมีการโจมตีอย่างเลื่อนลอย และก็มีการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนับ10นับร้อยคนเลยทีเดียว แต่ประเด็นคือทักษิณชินวัตรนั้นนะครับรอดในคดีดังกล่าวสิ่งที่ตามมานะฮะสื่อนอกก็มีการมองว่านะครับตระกูลชินวัตรกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เพราะตอนนี้นะครับลูกสาวรวมทั้งเรื่องของทักษิณลูกสาวก็เป็นเรื่องของคุณสมบัตินะครับที่มีคลิปหลุดกับทางฮุนเซน ส่วนเรื่องทักษิณนั้นก็เกี่ยวข้องกับชั้น 14 สื่อนอกมองว่าเรื่องนี้นะครับตระกูลชินวัตรจะมีชะตากรรมกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายรอคำพิพากษาของศาลนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ